คุณพร้อมหรือยังที่จะเจอกับรถที่ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือ missile ติดล้อ นี่คือ 2026 Thailand Missile Tiger i ซูเปอร์คาร์สุดโหดที่กำลังจะระเบิดวงการยานยนต์ไทยด้วยความเร็วมหาศาล ดีไซน์ที่ดูเหมือนสัตว์นักล่า และเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าอนาคตทั้งหมดนี้กับราคาที่คุณได้ยินแล้วว่าจะต้องตาค้าง อยู่กับเราต่อเลยเพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะพาคุณไปดูทุกมุมของสัตว์ร้ายคันนี้แบบละเอียดยิบ ห้ามพลาดเด็ดขาด ภาพตัดฉับไปที่มาตรวัดความเร็วพุ่งทะยาน ไฟหน้า Tiger Eye LED ลุกวาว และเสียงเครื่องยนต์คำราม Channel Intro สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ UNIQUE CAR AUTOS ช่องของคนรักรถสายพันธุ์หายากรถแรงรถล้ำและทุกความเคลื่อนไหวสุด Exclusive ในโลกยานยนต์ ถ้าคุณคือสายซิ่งสายสะสม หรือต้องการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆของรถหรูกดติดตามไว้เลยครับ เพราะที่นี่เรามีแต่ของโหดๆให้คุณทุกสัปดาห์ โลโก้ UNIQUE CAR AUTOS โผล่ขึ้นพร้อมเสียงเอฟเฟกต์แล้วกลับไปที่ภาพรถพุ่งบนถนน 2026 Thailand Missile Tiger i เป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ดุดันทุกองศา ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริด ให้กำลังสูงสุดถึง 950 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลทำความเร็ว 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาแค่ 2.5 วินาทีเร็วพอที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังนั่งบน missile จริง ๆ แสดงภาพเครื่องยนต์ CGI โชว์การทำงานของระบบไฮบริด เสียงท่อไอเสียคำราม ดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์นักล่าในป่าเมืองร้อนของไทย เส้นสายคมกริบตัวถังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทุกรายละเอียดถูกออกแบบเพื่อแหวกอากาศได้อย่างไร้ที่ติ และไฟหน้า Tiger Eye LED ทำให้หน้าตารถคันนี้ดูเหมือนเสือที่กำลังจ้องมองเหยื่อ ภาพ close up ไฟหน้า ตัวถังสะท้อนแสงกลางแดด การทดสอบในอุโมงค์ลม ภายในห้องโดยสารเหมือนคุณกำลังนั่งอยู่ใน cockpit ของเครื่องบินรบ ระบบ Head Up Display แบบโฮโลกราฟิกเต็มไปด้วยเทคโนโลยีควบคุมด้วยท่าทาง เบาะนั่งไบโอเมตริกที่ปรับตามสรีระของผู้ขับเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด และที่เด็ดกว่านั้นคือโหมดขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ให้คุณนั่งพักและปล่อยให้รถพาไป แสดงภาพภายในรถ พวงมาลัยดีไซน์ล้ำ หน้าจอโฮโลกราฟิก หลังคากระจกพาโนรามา และสำหรับคนที่สงสัยเรื่องราคา Thailand Missile Tiger i เปิดราคาที่ 12 ล้าน5แสนบาท หรือประมาณ 340,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแพงไหม แน่นอนว่านี่คือระดับซูเปอร์คาร์สุดหรู แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะและความหายากแล้วต้องบอกว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์ ภาพป้ายราคาในโชว์รูมขึ้น 12 ล้าน5แสนบาท ตัวใหญ่พร้อมเสียงเคาะเอฟเฟกต์ ที่สำคัญผลิตจำนวนจำกัดเพียง 500 คันทั่วโลก และประเทศไทยได้โควต้าแค่ 50 คัน ถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องรีบเพราะนี่คือรถที่จะกลายเป็นตำนานในอนาคต ภาพการผลิตในโรงงาน ป้าย Limited Edition 1 of 500 รถวิ่งผ่านถนนสาทรยามค่ำคืน แม้จะเป็นซูเปอร์คาร์แต่ Missile Tiger i ก็ถูกออกแบบมาให้ขับใช้งานได้จริง ระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติให้เข้ากับถนนเมืองไทย โหมด Eco สำหรับการวิ่งในเมืองแบบเงียบๆ และ Compact Mode ที่ทำให้รถเตี้ยลงพร้อมพับกระจกเพื่อจอดในพื้นที่แคบๆได้ง่ายขึ้น ภาพระบบช่วงล่างทำงาน กระจกข้างพับอัตโนมัติ รถลดความสูงเอง และถ้าอยากวิ่งแบบรักโลก Missile Tiger i วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทาง 80 กิโลเมตร แต่บอกเลยพอกลับมาโหมดไฮบริดแล้วกดคันเร่ง คุณจะได้ยินเสียงเครื่อง V8 คำรามใส่หูจนขนลุกแน่นอน เสียงเปลี่ยนจากเงียบในโหมดไฟฟ้าเป็นเสียงคำรามในโหมดไฮบริด แล้วคุณล่ะคิดว่า Thailand Missile Tiger i คันนี้คุ้มกับราคา 12.5 ล้านบาทไหม หรือว่าคุณจะเลือกซูเปอร์คาร์แบรนด์ดังอย่าง Ferrari หรือ Lamborghini แทน คอมเมนต์บอกเราเลยครับเพราะ Unique Car AUTOS อยากฟังความคิดเห็นจากคุณทุกคน ภาพคอมเมนต์เด้งขึ้น กล้องซูมเข้าที่โลโก้ช่อง ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จาก Unique Car AUTOS เรามีแต่รถหายากรถแรงและเรื่องราวสุดพิเศษในโลกยานยนต์มาให้คุณทุกสัปดาห์ End screen แสดงโลโก้ช่อง แอนิเมชัน กดติดตาม และคลิป teaser รถใหม่ที่เบลอไว้ นี่คือ Unique Car AUTOS เราจะพาคุณไปเจอรถที่โหดที่สุดในโลก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ